สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้าแป๊ะ แชแนล เช่นเคยนะครับ วันนี้มี challenge อะไรมาท้ากูวะเพื่อน
อ่า วันนี้นะครับคือการเตะจุดโทษเลยครับ แต่ไม่ใช่การเตะจุดโทษเฉยๆนะครับ วันนี้เราจะเป็น challenge ท้าดวลนะครับ ก็คือจะให้ปั่นจิ้งหรีดเตะจุดโท
มันจะง่ายไปเปล่าวะเพื่อน
ษ เฮ้ย มึงต้องลองของอย่างเงี้ย
อะไรนะเพื่อน อะไรนะ
ต้องลองต้องลอง
กี่ทีนะเพื่อน
ห้าทีห้าทีห้าทีอ่า
ปั่นจิ้งหรีดกี่ทีนะห้าทีเหรอ มันจะง่ายไปเปล่าวะ
โอ้สบายห้า
อ่ะลูกสองกี่ทีนะเพื่อน
แปดทีแปดที
ลูกแรกเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ
อ่าสบสบายแปด
โอ้โหไอ้เหี้ยมึนชิบหายหมุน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 โอ้โหประตูทางไหนวะเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยลูกที่สามกี่ทีนะเพื่อน
สิบสองที
สิบสองเลยเหรอ
อ่า
มาไป
สิบสอง
โอ้ยจะเสาไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยหมุนชิบหายฝนก็ตกอีกโอ้ลูกที่สามเห็นแล้วนะเออเท่าไหร่
สบาย สิบหก
มึงเห็นแล้วนะเพื่อน
ได้
มึงเห็นแล้วว่ากูไม่ไหวเห็นแล้วใช่ไหม
เออแต่ยังไม่ได้สักลูกเลยนะยังไม่ได้สักลูกเลยนะ
เท่าไหร่นะ
สิบสิบหกสิบหก
โอ้โหเพื่อน
เร็ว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 ลุกมาเตะเร็ว
โอ้โหเพื่อนโอ้เหี้ย